เอาก็ตัดนี่ก็ได้ แต่
กำลังดูวิธีการจะซ่อมคอกหมานะคะ กรงน้องหมา
ตัดตรงนี้ออก
เนี่ยมันมันมันพัง
ตัดตรงนี้กับ
มันนะ
พื้นด้านล่างอันนี้พื้นด้านล่างในตรงนี้
หมูหันมันกัดได้นี่เนาะแม่นบ่ตอนนั้นนะ
โอ้จังมันละ
ที่มันนั่นกัดลิ้นกัดไปกัดมาจนโอ้มันผุแล้วตัวนี้น้ำสนิม
ผู้ผู้อันตรายสนิม
ฝั่งนี้โอ้อันตรายสำหรับหมาด้วยนะถ้ามันโดนบาดก็เป็นบาดทะยักได้เด้อ
ระวังเหยียบ อันนี้ต้องตัดออกไปเลย
นี่จ้ะกรงหมาที่จะซ่อมที่จะไปซื้อลวดตะข่ายมาซ่อม หมาที่จะมาอยู่ในกรง <laughs> ใช่ไหมหนูดี นี่ละบ้านหนูดีมาอัน ทดสอบการเขาอยู่นั่นแล้ว บ่ห้องเองเองแบบนี้
มา
บ่เคยถูกกักขังได้หมามันเป็นอิสระ มาหนูดีเข้ามาอยู่ในกรงแล้ว
ซื้อสีกันสนิมมาทากัน เจ้าก็จิ
เดี๋ยวก็ต้องทาสีกันสนิม
ซุมเจ้าก็จะพาไปคิวไปวิ่นหัวอีกไหมล่ะเนี่ย
ก็มาทาไกลๆแล้วก็โยกเข้าไป <laughs> เนาะนี่กรงหมาตั้งแต่รุ่นเมฆกับหมอก แล้วก็ โอ้มันตั้งแต่รุ่นพูนตอนพ่อเลี้ยงหมาพูนนะ
เออตอนมา
อ่า
คืนแรกนะ
แล้วก็มาเมฆกับหมอกแล้วก็มาอันหมูหันหม่ำหมู แล้วก็รุ่นหมูย่อกับหมูสับนี่ได้บ้านหลังใหญ่แล้วบ่ได้อยู่ในกรงนี้นะคะ ดักกรงมะหมาแล้วจะไปซ่อม ให้เห็นแต่มือคุณนบเพราะว่า เพิ่นโปอยู่
โอ้
<laughs> เดี๋ยวพี่มาร์คจะบ่พอใจ
โอ้ลม ลมไม้
นี่ค่ะกรงหมาลวดตะข่ายที่เราไปเบิ่งอันโรงงานเมื่อวานนี่แหละนะคะจะมาซ่อมนี่ ทุนหมาเฮานะคะ <laughs> ก็จะเอาน้องหมาที่จองไว้นั่นแหละมาอยู่ในนี้ชั่วคราวก่อนนะคะจะบ่เลี้ยงมันจะให้มันอยู่เฉพาะตอนนอนนะคะช่วงกลางวันก็ให้มันวิ่งเล่นในสวนเอาเนาะ กลางคืนยายมันหนีออกไปเที่ยว นี่ค่ะลวดตะข่ายแบบที่เฮาเอามาขึงเฮ็ดอาณาบริเวณกันให้หมาอยู่นะคะ ปรากฏว่าอันแบบเนี้ย มาหมาหน่อยนะมันวิ่งมันวิ่งทะลุไปเลยไหม แล้วก็ด้วยความแรงแดดนะตอนที่มันใหญ่เติบนะมันดันตัวนี้จนเป็นหูจงโปงเลยไหม <laughs> ก็คิดว่าหมาเฮาคงสิบ่ดื้อปานนั้นเนาะนี่เพราะให้มันแบบเป็นอาณาเขตนะคะ นี่นี่ก็เปิดประตู ส่วนรั้วข้างบนนี้ ก็ได้เป็นมองตากผ้าห่มน้ำจ่า <laughs> มองตากผ้าห่ม เดี๋ยวจะพามาดูบ้านหมาอีกหลังหนึ่งนะ นี่จะบ้านหมาบ้านของหมูหันเก่านะคะ งบงบสร้างขนาดนี้นะ ประมาณอัน ห้าพันบาทนะคะ รวมทั้งอันลวดตะข่าย หลังคากระเบื้องนะคะ ส่วนโครงไม้นะ หาไม้ในสวนเอานะคะ ไม้ ที่มี ประตูเหล็กใส่ประตูอันเก่าเจ้าของ ขนาดซ้ำนี่ก็ยังหมดงบประมาณไปเกือบห้าพันนะคะ ลาดที่เม่นอหย่างเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เป็นที่เก็บของชั่วคราวก่อนนะคะ เป็นที่เก็บของ นะคะ เดี๋ยวจะรื้อทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าราดน้ำยาฆ่าเชื้อ เพื่อน้องหมาอยากมานอนมั้งเนี่ย อันหมาข่อยน่ะมันบ่นอนพื้นข่อยก็อืม ก็เลยต้องเฮ็ดเตียงให้มันนะบัดนะ เฮ็ดเตียงให้มันปานไก่พุ่นเด้มันมีสองระดับพุ่นเด้อันนี้เป็นเตียงที่หนึ่งเตียงใหญ่เนาะเตียงน้อยเวลาเพิ่นพักผ่อนจะเพิ่นจะนอนเตียงนั่นนะ มันเป็นหมาที่ไม่ยอมนอนพื้นเลยนะ นั่งเก้าอี้ ม้าหินอ่อนนี่ก็ต้องนั่งม้าหินอ่อนนะคะจะบ่นอนอยู่กับพื้นคือหมาตัวอื่นเด้ ก็เบิ่งจากแขกคนมาเนาะ แขกมาแขกจะมานั่งม้าหินอ่อนมันกระโดดเป็นเบียดแขกตกเก้าอี้เลยจ้ะเพราะว่ามันว่า ไปนั่งหม้องมัน <laughs> นี่ล่ะบ้านหมูหันคิดฮอดหมูหันอยู่ สงสัยนางอั่น ถูกรถตำเบิ่งทรงอ่ะปล่อยนางไว้บ้านเนาะนางจักออกไปไสแน่ล่ะ โอ้ยปวกขึ้นอันคอกหมูหันข่อยแล้วเนี่ย บ้านหมูหันมีแต่ปวก เออเดี๋ยวก็สิได้ทำความสะอาดได้รื้อได้ซ่อมหลายอยู่จ้าเบิ่งทรงนี่ เตรียมรับน้องหมานะคะ อันเวลาแขกคนมาเนาะสิเอาเพิ่นมาไว้บ้านนี่แหละ แต่ว่าปก เวลาปกติก็ให้อยู่นำกันนะมาหมาข่อย